ก่อนดูย้อนหลัง กราบงามๆ กดติดตาม subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง ห้า ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่าครับวันนี้ผมเดินอยู่ในจังหวัดสระบุรีนะครับในตรอกตรอกหนึ่งนะครับคุณผู้ชมตรงนี้เขาเรียกว่าใกล้ๆทางลงแม่น้ำป่าสักเนี่ยนะฮะจะมีบริเวณเนี้ยคล้ายๆตลาดเก่านะถ่ายละครละครอะไรนี่สวยเลยนะครับแต่วันนี้ผมมาเยี่ยมร้านร้านหนึ่งซึ่งอยู่ถัดไปเนี่ยคุณผู้ชมเขาเป็นของดีจังหวัดสระบุรีนะครับเขาชื่อว่าเกี๊ยวกรอบร้อยปีนะครับจากรุ่นสู่รุ่นทำไมอยู่มาได้ร้อยปีขนาดนี้ต้องมีอะไรดีแน่ๆเดี๋ยววันนี้เราจะไปชิมกันครับ
อาหารเราก็ทำตามสูตร บรรพบุรุษท่านทิ้งสูตรให้ไว้ ขายมาตั้งแต่นมนาน จนถึงลูกถึงหลานเพราะอร่อยไม่เหมือนใคร
ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศวันนี้นะครับรู้สึกแบบบรรยากาศเก่าๆยุค หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ราวๆเนี่ยแล้วมาเจอลุงกมลด้วยนะฮะ
ครับ
รู้สึกว่าดีมากกับการที่เราจะมาชิมในวันนี้นะสวัสดีครับลุงกมลครับ
ครับสวัสดีครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่นะฮะ
เจ็ดสิบสองแล้ว
ร้อยปีแล้วเกี๊ยวร้านนี้ร้อยปีแล้วคุณลุงเป็นรุ่นที่เท่าไหร่
ครับ รุ่นที่สามแล้ว
ขนาดลุงกมลยังรุ่นที่สามเหรอ
ครับ ครับ รุ่นที่สองนะ
อืม
เอ่อ เพิ่งเสียชีวิตเมื่อเมื่อตุลาปีที่แล้ว อายุแปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ด
อืมเกิดที่นี่
อ๋อนี่เป็นรุ่นที่สาม
ใช่
เกี๊ยวนี่สืบทอดมาจากใครฮะ
มาจากกงกงมาจากเมืองจีน
อืมผมจะบอกพวกคุณเลยว่าถ้ามีโอกาสพวกคุณรีบมาทานนะเพราะคุณลุงบอกว่าไม่รู้ทำไหวกี่ปีนะแล้วที่เนี่ยเกี๊ยวไม่เหมือนใครเกี๊ยวของคุณลุงเนี่ยที่ผมแอบดูเมื่อกี้มันทำไมบางได้ขนาดนั้น
อืม โอ้ แรงอย่างเดียว ทำแบบโบราณเลย
ใช้แรงอย่างเดียว
ใช้แรงอย่างเดียว
คุณผู้ชมตั้งแต่กินเกี๊ยวทอดเกี๊ยวกรอบนะไม่เคยเห็นแป้งที่ไหนบางได้ขนาดนี้มาก่อนเลย
เออ ครับ
อันนี้สืบทอดกันมาเลย
ครับ
เออแล้วนอกจากเกี๊ยวแล้วเนี่ยเห็นบอกว่ามีเป็นตัวบะหมี่ด้วย
เอ่อ เส้นบะหมี่เกี๊ยวน้ำ
อืม
เราเราทำเองหมด
ทำเองหมดเลยเออ
ครับ อย่างอย่างเกี๊ยวที่ไปทอดเนี่ย เอาไปต้มก็ไม่ได้
เอาเหรอ
ยุ่ยหมดเลย
เกี๊ยวที่คุณจะเอามาทอดก็ต้องเป็นแป้งอีกแบบนึง
ใช่
ทีนี้เกี๊ยวอ่ะเอามาทอดอะคุณผู้ชมร้านนี้อร่อยมากอยู่แล้วนะบางกรอบใครๆก็บอกมาว่าต้องลองมากินให้ได้สักครั้ง อีกอันหนึ่งคือมีทำเมนูอื่นด้วยใช่ไหม
ใช่
มีทำเมนูนะฮะ
เอ่อส่วนใหญ่เกี๊ยวกรอบเนี่ยแต่ก่อนก็มีเกี๊ยวน้ำจิ้มอย่างเดียว
อ่าเกี๊ยวจิ้มน้ำจิ้ม
เอ่อก็มาขยายเป็นเกี๊ยวกรอบราดหน้า
เกี๊ยวกรอบราดหน้า
เอ่อต่อไปเป็นเกี๊ยวกรอบกะเพราง่ายขึ้น
อ่าอ่าเกี๊ยวกรอบผัดกะเพรา
อ่าก็เป็นเกี๊ยวกรอบผัดไทย
อ่าอันนี้ก็ฮิตมากเกี๊ยวนี่ขายยังไงฮะขายเป็นจานหรือเป็นไง
ครับ เออเกี๊ยวกรอบน้ำจิ้มจานปัจจุบันนี้หกสิบ
หกสิบแล้วพวกเกี๊ยวราดหน้าเกี๊ยวผัดไทยอะไรพวกนี้จานเท่าไหร่ฮะ
อันนี้ก็สามสิบห้าบาทอาหารจานเดียวเนี่ยส่วนใหญ่เอ่อราคาปกติคือสามสิบห้ารวดเลย
สามสิบห้ารวดเลย
ครับ
ลองแวะมา
เออครับ
ไม่ผิดหวังร้านนี้ฝีมือดั้งเดิมโบราณไม่เคยที่ไหนบางเท่านี้มาก่อนขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่า เปิดสายหรือเช้าก็ทนรอไว้ จะปิดค่ำราตรีหรือบ่าย อยู่จังหวัดไหนตามไปแน่นอน
มาแล้วคุณผู้ชมวันนี้ร้านคุณลุงเนี่ยผมเน้นเกี๊ยวอย่างเดียวเลยนะจริงๆเขามีเกี๊ยวกะเพราเกี๊ยวราดหน้าอันนี้ผมสั่งเกี๊ยวผัดไทยมาแล้วก็นี่ครับหกสิบบาทนี่เต็มจานเลยนะฮะก็เรียกว่าเกี๊ยวที่บางที่สุดในโลกเลยแล้วกันไม่ใช่ในประเทศหรอกผมว่าบางที่สุดในโลกแล้วเนี่ย โอ้โหขออนุญาตใช้มือนะคุณผู้ชม บางมากเนี่ยแล้วน้ำจิ้มนะเขาให้มาเนี่ยถ้าเกิดว่าชอบแบบว่าเผ็ดก็ไปเติมพริกป่นโอ้โหนี่จับยังจะร่วงเลยนะฮะมันบางจริงนะคุณผู้ชมนะ นี่โอ้โหบาง มันเบาอ่ะส่วนใหญ่เรากินเกี๊ยวมันจะหนาหนาเตอะๆเพดานอันนี้มันจะเบาแบบกรอบหายไปในปากเลยคุณผู้ชมถ้าใครไม่เคยกินนะบอกเลยขอแนะนำ เกี๊ยวบางมากโอ้โหนี่จับยังจะหลุดเลย เนี่ย พอไปผัดไทยแล้ว มันก็อาจจะยวบหน่อยแต่มันก็จะได้รสชาติอีกแบบหนึ่งนะฮะนี่เป็นรสผัดไทยเนาะโอ้โหนี่ดู นี่ นะฮะ อืม เอาร้านเนี่ยข้างหลังเขาก็ผัดอยู่มีกะเพราเป็ดก็อร่อยนะมีอาหารหลายอย่างราดนงราดหน้า แล้วที่บอกนะฮะแป้งบะหมี่นี่เนี่ยก็จะเป็นแป้งของเกี๊ยวอีกแบบหนึ่งที่มาทำเป็นบะหมี่นะ เห็นไหมสีบะหมี่ก็จะไม่เหมือนคนอื่นเลย แล้วก็ตัวเกี๊ยวเหมือนกันถ้าเป็นเกี๊ยว ที่จะมาทำกับบะหมี่นะจะต้องหนากว่าตัวนี้นะ นี่คุณลุงก็จะทำสองแบบ นี่อันนี้เป็นเกี๊ยวอีกแบบหนึ่งนะ อือก็ยังบางอยู่เลยอ่ะขอชิมบะหมี่หน่อย อืม นี่ไข่เป็ดแน่นอน เหนียวหนุบนุ่ม อันนี้ไม่ได้ปรุงนะหอมหอมในตัวของมันเอง มีเวลานะแวะมา อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ อำเภอเสาไห้หาที่ว่าการให้เจอก็เจอร้านเนี่ยมีทางลงแม่น้ำป่าสักตรงนี้เป็นตลาดเก่าๆโบราณของชาวบ้านนะเสาร์อาทิตย์น่าจะมีของขายนะแต่ถ้าวันธรรมดาก็จะปิดร้านกันหน่อย ลองมากินดูครับนี่ ผัดไทยหรือจะเป็นเกี๊ยวกรอบราดหน้าอะไรก็แล้วแต่แต่อย่าลืมสั่งเกี๊ยวกรอบเปล่าๆจานหนึ่งมาลองแบบนี้ อื้อหือ ไม่เหมือนใครในโลก ลองแวะมานะฮะเกี๊ยวกรอบของลุงกมลโอ้นี่สักหลายตัวแล้ว จริงๆร้านนี้ชื่อว่าสอพานิชนะคุณผู้ชมแต่คนไม่ค่อยเรียกเขาจะเรียกกันว่าเกี๊ยวกรอบร้อยปีของคุณลุงกมลนี่แหละครับคุณผู้ชมบอกเลยนะดูจบแล้วแวะมาชิมได้เลยรับรองว่าคุณจะได้กินเกี๊ยวที่บางที่สุดในประเทศหรือในโลกว่าอย่างนั้นได้เลยนะฮะมาได้เลยร้านอยู่ไหนครับคุณลุง
ครับ อยู่ใกล้ที่ว่าการอำเภอเสาไห้ ถ้าจะมาจากกรุงเทพนะฮะหาที่ว่าการอำเภอเสาไห้ให้เจอครับ
เปิดกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับ ปิดก็ไม่เกินบ่ายสามโมงเย็น
หยุดวันไหนบ้าง
ครับวันวันหยุดนี่หยุดวันตรุษจีนสามวัน ศาสตร์จีนสามวัน
นอกจากนั้นนะครับวันนี้เราก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับเป็นสัญลักษณ์ว่าเรามาเยี่ยมแล้วนะครับนอกจากนั้นผมจะมีผลิตภัณฑ์พริกแกงกระดกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศนะครับมอบคุณลุงไว้ใช้หนึ่งชุดด้วยมีทั้งกระเทียมเจียวแล้วก็น้ำพริกเผาต่างๆหาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตและตลาดใหญ่ๆทั่วไปนะครับแล้วก็ยังมีสติ๊กเกอร์ตี๋อ้วนชวนหิวครับวันนี้ผมมาเยี่ยมแล้วร้านนี้ต้องมาลองครับ
ครับ
ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์สั่งได้ทางช้อปปี้ลาซาด้าต่างจังหวัดสั่งทาง add ไลน์โปรพิเศษสองขวดหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าส่งฟรีทั่วประเทศ ธรรมชาติครับลำธารสายน้ำน้ำตกนะครับอยู่ในร้านนี้ครบเลยพร้อมกับบรรยากาศดีๆนะครับนั่นน่ะสิเป็นไปได้ยังไงนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราต้องมาฟังเรื่องเล่าจากร้านนี้นะครับว่าทำไมเขาถึงได้เอาธรรมชาติต่างๆเนี่ยนะครับมาใส่ไว้ในร้านแล้วคนที่มาเนี่ยก็ได้พักผ่อนหย่อนใจแบบสบายๆพร้อมกับอาหารอร่อยๆเป็นเอกลักษณ์ด้วยร้านเล่าเรื่องอร่อยวันนี้ครับ ร้านเล่าเรื่องอร่อย อย่างที่บอกนะครับเรามาฟังเขาเล่ากันดีกว่านะครับว่าร้านเนี่ยมีความเป็นมายังไงนี่คุณตองนะครับตัวแทนร้านนะครับผู้จัดการร้านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คำถามแรกเลยพี่ตี๋อ้วนถามก่อนโอ้โหเดินมาเนี่ยบรรยากาศดีมากมีต้นไม้ลำธารน้ำตกอะไรต่างๆใช้เวลาสร้างกี่ปีครับเนี่ย
ครับ อ่าเราเริ่มมาจากการที่ตัวของครอบครัวผู้บริหารเนี่ยครับเริ่มจากการทำสวนขยายพืชพันธุ์ไม้
อืม อืม
เพื่อที่จะอ่าอาศัยอยู่เองแล้วก็ทานเองเป็นหลักครับด้วยแนวคิดเกษตรทฤษฎีใหม่เป็นการทำเกษตรรูปแบบผสมทำอยู่สักพักใหญ่ๆครับหลายปีก่อนที่จะต่อยอดแล้วก็เห็นโอกาสที่จะมาเปิดในส่วนของตัวร้านอาหารนี้ครับประมาณสักสี่ปีได้
สี่ปีได้นะคุณผู้ชมนะในนี้นี่จะมีต้นไม้ใหญ่นะครับมีน้ำตกมีอะไรนี้อันนี้เป็นของแท้เลยไหมครับ
ครับผม ใช่ครับที่เห็นอยู่ทางด้านนี้ก็จะเป็นของแท้ทั้งหมดนะครับ
อืมร้านนี้เข้ามาแบบว่าคุณผู้ชมเอาจริงนะอากาศร้อนๆเนี่ยเข้ามานี้รู้สึกว่าร่มรื่นมาก
ครับ
ชื่อร้านก่อนชื่อร้านว่า
ชื่อร้านอาหาร Tree and Co นะครับ
Tree and Co นะครับก็เป็นชื่อต้นไม้เลยว่างั้นเถอะ
ครับผม ใช่ครับ
ที่ร้านนี่เป็นอาหารประเภทไหนครับ
ที่ร้านหลักๆเราก็จะเป็นเน้นเป็นเรื่องของอ่าผักไฮโดรโปนิกแล้วก็ผักออร์แกนิกครับก็จะเป็นผักปลอดสารพิษเราจะไม่มีอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ใหญ่เราจะเน้นเป็นที่เนื้อไก่แล้วก็เป็นอาหารทะเลเป็นหลักครับผมก็จะมีทั้งเป็นอาหารไทยฟิวชั่นแล้วก็เป็นอาหารอิตาเลียนครับแล้วก็จะเน้นตัวที่อ่าของปลากระพงเราจะชูเรื่องนี้เป็นหลักความสดของปลากระพงเราจะมีเมนูที่เป็นปลากระพงเยอะมาก
อืม อืม ร้านนี้เปิดมาทั้งหมดกี่ปีแล้วฮะ
ร้านนี้เปิดมากำลังจะเข้าปีที่สามแล้วครับ
ปีที่สามแล้วที่ร้านนี้ถ้าเกิดว่ากลุ่มสวหรือคนรักสุขภาพเนี่ยเหยียบย่างเข้ามาปุ๊บหรือว่ายังไม่เคยมาเนี่ยต้องทานอะไรฮะ
ครับ ก็จะมีในส่วนของเมี่ยงกุ้งครับ
ครับผม
แล้วก็จะมีในส่วนของอ่าแกงเหลืองปลากระพง
อืม
ครับผมตัวนี้ก็ผู้สูงอายุจะชอบมากไก่ผัดเม็ดมะม่วงครับแล้วก็เป็นในส่วนของส้มตำหัวปลีกรอบ
อ๋อ
ครับ
เออฟังดูแต่ละอย่างเนี่ยยังไม่ทันกินรู้สึกสุขภาพดีเลย
ครับผม
นะเพราะว่าจะไม่มีเนื้อสัตว์ใหญ่เปื้อนปนเลย
ครับ
นะครับดีมากๆเลยที่นี่จริงๆแล้วมีเมนูประมาณกี่เมนูครับ
จริงๆเรามีเยอะมากครับน่าจะเกือบๆร้อยเมนูได้
เป็นร้อยเมนูเลย
ใช่ครับผม
ผักที่เอามาใช้ในร้านมาจากไหนครับปลูกเองไหมหรือว่ายังไง
ใช่ครับผักเราจะปลูกเองมีในส่วนของสวนด้านหลังของตัวร้านอาหารครับ
อ๋อหลังนี้มีสวนด้วย
ใช่ครับ
อ๋อมีฟาร์มผักตัวเองด้วย
ครับมีฟาร์มผักเลย
แล้วมีแบบให้ซื้อผักกลับบ้านไหมครับ
มีครับบางทีเราก็จะเอามาขายในโซนของหน้าร้าน
ก็แน่ใจได้เลยว่าเข้ามาร้านเนี่ยผักที่คุณซื้อไปไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ใส่สารพิษ
ใช่ครับ
ร้านอยู่ตรงไหนครับ
ร้านอยู่ที่มีนบุรีครับผมตั้งอยู่ตรงข้ามกับซอยราชอุทิศซอยเก้าครับถนนคูขวาครับผม
อ่า เปิดกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่สิบโมงถึงสองทุ่มครับเปิดทุกวัน
ไม่มีวันหยุดนะ
ไม่มีวันหยุดเลยครับ
มาได้เลยคุณผู้ชมไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าเกิดวันนี้จะให้เลือกสักหนึ่งเมนูนำมาทำให้ดูหน่อยนะฮะจะเลือกเมนูไหนในร้านฮะ
อ่าเราจะเลือกเป็นตัว signature ของทางร้านจะเป็นเมนูผัดไข่สามฉุนเห็ดแครงนะครับ
ผัดไข่สามฉุนเห็ดแครงเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวิธีการทำทำยังไงบ้างฮะ
เราจะมีวัตถุดิบหลักของตัวผัดไข่สามฉุนก็จะมีเป็นอ่าชะอมกระเทียมโทนใช่ครับแล้วก็สตอ
ฉุนที่หนึ่ง ฉุนที่สอง สตอ
ครับ
ฉุนที่สาม
กระเทียมโทนครับ
กระเทียมโทนสามฉุนเลย
ใช่ครับสามฉุนแล้วก็
แล้วนำไปทำไงฮะ
ผัดใส่กับวุ้นเส้นแล้วก็เห็ดแครงครับก็นำมาผัดกับกระเทียมแล้วก็ปรุงรสด้วยสูตรพิเศษซอสสูตรพิเศษของทางร้านครับ
อ่าออกมาเป็นจานนี้เรียกว่า
เป็นผัดไข่สามฉุนเห็ดแครงครับผม
อ่าคุณผู้ชมเป็นไงน่ารับประทานไหมฮะเอาละเดี๋ยวเราจะไปชิมกันดูนะครับสรุปง่ายๆว่าร้านนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากได้ธรรมชาติสุขภาพปลอดสารพิษไม่มีสัตว์ใหญ่ต้องมาที่ร้าน
Tree and Co มีนบุรีครับผม
อ่าแวะมาได้เลยขอบคุณน้องตองมากขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ชอบร้านนี้มากๆคุณผู้ชมแล้วก็น่าจะเหมาะกับแฟนรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับสวทั้งหลายนะครับคนสูงอายุคนรักสุขภาพมาที่นี่เลยไม่มีสัตว์ใหญ่เลยครับทั้งหมดนี้มีแค่กุ้งกับไก่แล้วก็ผักล้วนๆที่เป็นออร์แกนิกนะฮะปลูกแบบไร้สารพิษโอ้เมนูแต่ละอันน่าทานมากดูนี่ฮะนี่สามฉุนนี่ตัวนี้ฮะเห็นไหมมีกระเทียมมีสตอมีชะอมนะครับผัดกับวุ้นเส้นแบบโบราณนี่คุณผู้ชมอ่านี่โอ้โหคุณผู้ชมนะ น่ารับประทานมาก นี่แล้วก็กระเทียมหน่อยนะฮะสตอนิดนึง นี่เขาเปิดสูตรให้ดูด้วยนะคุณผู้ชมไปทำทานเองก็ได้ถ้าไม่นั่นก็มาที่นี่แหละผมว่าง่ายดี บรรยากาศดีด้วย อืมถูกใจ เมื่อกี้ตัวสามฉุนนี่หอมสมุนไพรไก่ผัดเม็ดมะม่วงฮะ โอ้โหนี่น่ารับประทานมากอืมร้านนี้มาทานได้เลย ผักก็ดีอาหารก็ดีบรรยากาศก็ดีมากๆนะฮะ สวนสวยถ่ายรูปได้เลย นะ เราทานไก่ก็หน่อยเป็นยังไง อืมตัวนี้รสชาติจัดจ้านไม่ได้ออกหวานนำนะ ส่วนใหญ่ไก่ผัดมะม่วงจะออกหวานนำอันนี้ไม่หวานนำอันนี้กลมกล่อมพอดี ตัวนี้เขาบอกว่าที่เนี่ยชูเรื่องปลากระพงมากคุณผู้ชมที่ต้มแซ่บปลากระพงนะ ขออนุญาตชิมดู อืมผมว่าคุณผู้ชมสั่งแบบนี้มากินนะ รสชาติจัดจ้าน เผ็ดหอมเปรี้ยวอร่อย ส่วนตัวนี้เป็นส้มตำหัวปลีกรอบนะครับ นี่เป็นหัวปลีนะปกติเราจะเจอแต่มะละกอใช่ไหมมะละกอทอดกรอบอันนี้เป็นหัวปลีฮะแล้วก็นี่ น้ำส้มตำสักนิดหน่อย น้ำมาราดเนี่ย นี่ยังไม่ทันกินก็รู้สึกว่ามันแบบ มันคงกรอบน่าดู นะนี่ตัวนี้เลยส้มตำหัวปลี เอาจริงทานไปถ้าไม่บอกว่าเป็นหัวปลีก็ไม่น่าจะรู้มันกรอบนอกนุ่มในหนึบหนับ แล้วก็น้ำส้มตำจัดจ้าน อีกตัวหนึ่งนะฮะเขาต้องบอกว่าทานเป็นเมี่ยง เมี่ยงกุ้ง ตักน้ำเมี่ยงเข้ามาครับ แล้วก็ราดลงบนเส้นหมี่นี่เส้นหมี่แบบนี้ ปกติถ้าห่อผักก็ได้นะ เพราะ อันนี้ตัวน้ำจะจัดจ้านเปรี้ยวจัดนะฮะเปรี้ยวจัดนะฮะ แต่ไม่ได้หวานนะฮะผมว่าร้านเนี่ยเขาไม่เน้นหวานนะเพราะเขาเป็นอาหารสุขภาพคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นใครที่แบบคนไทยชอบติดหวานเนี่ย มาร้านนี้อาจจะแบบว่าอืม ไม่ได้หวานมากต้องต้องลองชิม อืมนี่นี่ ราดซอสเลย อ่านี่ฮะ กุ้งทอดซอสมะขาม อืมเห็นไหมเขาไม่เน้นหวานอันนี้ออกเปรี้ยวนำนะฮะกลมกล่อมพอดี ร้านนี้อาหารไม่ได้หวานจัดนะฮะ วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งมอบไปทางร้านเอาไว้ใช้ด้วยนะครับแล้วก็มีโอกาสลองแวะมาครับคุณผู้ชมสุขภาพดีแน่ แวะมาฝากท้องร้านนี้ได้แล้วก็บรรยากาศดีด้วย Tree and Co นะครับ สนับสนุนโดย ผงปรุงรสรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่ง ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์สั่งได้ทางช้อปปี้ลาซาด้าต่างจังหวัดสั่งทาง add ไลน์โปรพิเศษสองขวดหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าส่งฟรีทั่วประเทศ ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้
ร้านสวยบรรยากาศดี
วันนี้เราได้กินฟรีด้วยครับ
เย้ ติดตามมานานแล้วค่ะ วันนี้ตั้งใจมากินมื้ออร่อยกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวค่ะ
อ้วนชวนหิวครับ
วันนี้พี่ตี๋อ้วนเขาให้กินฟรี น้องชอนอยากกินอะไรครับ
ขาหมูเยอรมันครับ
ส่วนแม่อยากกินไก่ย่างรสเด็ด ผัดเผ็ดหมูป่า กระพงทอดน้ำปลา แล้วก็แกงคั่วหอยขมอุ๊ยมากไปหรือเปล่าเนี่ย
สวัสดีค่ะ แม่ประหยัดค่ะ จากร้านอิ่มธารน้ำห้าห้าแปด ร้านอาหารจะเป็นสไตล์ไทยอีสานค่ะ อยู่ติดริมคลอง บรรยากาศดี อากาศปลอดโปร่ง รองรับลูกค้าได้ประมาณ สองร้อย ท่านค่ะ ยินดีกับผู้โชคดีจากรายการตี๋อ้วนชวนหิว วันนี้มีเมนูแนะนำดังนี้ ปลาทับทิมลุยสวน รสแซ่บ ไก่ย่างรสเด็ด หนังกรอบ เนื้อนุ่ม ขาหมูเยอรมัน ทอดร้อนๆ จะอร่อยมากเลยค่ะ ผัดฉ่าทะเลรวม รสจัดจ้าน แล้วทางร้านก็จะมีต้มยำปลาคัง แกงคั่วหอยขม สามชั้นทอดน้ำปลา ผัดเผ็ดหมูป่า และกระพงทอดราดน้ำปลาค่ะ ถ้าอยากทานอาหารอร่อย บรรยากาศดี ติดริมน้ำ ให้นึกถึงเรา ร้านอิ่มธารน้ำห้าห้าแปด ขอบคุณค่ะ
เย้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่ลูกนะครับ ที่มาเป็นผู้โชคดีกับเรา จริงๆเห็นบอกว่าสมัครมาเนี่ยเป็นคุณพ่อด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมคุณพ่อไม่มา
คุณพ่อติดงานค่ะ ติดงานด่วน
ด่วน พลาดเลยสิโอ้โห
ใช่ค่ะ
ก็เลยเหลือแต่คุณแม่กับคุณลูกเนาะ แต่ไม่เป็นไรยังไงก็ได้มากิน
ค่ะ
ติดตามมานานยังครับรายการ
นานมากแล้วค่ะ
นานมาก แล้วเห็นคนอื่นกินแล้วเป็นไงบ้าง
น่าอร่อย
น่าอร่อย
อยากมาเจอพี่ตี๋อ้วนด้วย
อ๋อ อยากมาเจอด้วย วันนี้มาเจอแล้ว แล้วได้กินด้วย โอเคไหม
ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ
ผมชอบวีดีอาร์มากเลยบอกขอมากเกินไปหรือเปล่า <laughs> ขอนู้นขอนี้แล้วก็ครบไหมที่อยากกินนี่ขาหมูเยอรมันใช่ไหม
<laughs> เยอะแยะเลย ใช่ค่ะ
มีไก่ไก่ย่างรสเด็ดใช่ไหม
ใช
แล้วก็มี่นี่แกงคั่วหอยขม มีนี่ปลากระพงทอดน้ำปลาสามชั้นทอดแล้วก็มีผัดเผ็ดหมูป่า ทุกอย่างครบเลย หิวยังลูก กินเผ็ดได้ไหมอ่ะ กินได้เหมือนผู้ใหญ่เลยเหรอ โอ้โห สุดยอดเลย ถ้างั้นไม่รอช้าอยากกินอะไรก่อนครับ ขาหมูเยอรมันมาจัดให้ก่อนเลยเป็นไงฮะ
อร่อยค่ะ
อร่อย นี่ไม่ได้กินข้าวเช้ามาเลยใช่ไหม <laughs> ใครมารายการนี้ก็ไม่กินข้าวเช้าคุณผู้ชม เพราะว่าตั้งใจจะมากินกับเราอยู่แล้วนะฮะดูรายการมานานยังฮะ
นานแล้วค่ะ
นานแล้ว
หลายปีแล้วค่ะ
หลายปีแล้ว
ใช่ แล้วก็ส่ง inbox เข้าไปทางทีมงาน
ยังไม่ได้เลือกสักที
พอทีมงานติดต่อมาดีใจมากดีใจบ้านแตกเลย
ดีใจมาก ดีใจบ้านแตก <laughs> ปกติรู้นึกว่าของปลอมไหม
ไม่ค่ะ ไม่คิดว่าปลอมหรอก เพราะว่าเห็นผู้ชมทางบ้านหลายเทปแล้วค่ะ ย้อนดูยูทูบตลอด
ดูตลอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมเราเห็นเขามากินกันเนาะ
ใช่
อืมวันนี้เป็นทีของเราแล้วครับ
หลายอาชีพแบบพากันมากินของจริง
นี่ถ้ากินไม่หมดนะห่อไปฝากพ่อด้วย
<laughs> ค่ะ
เอาไปฝากพ่อเลยนะอย่าลืมนะ อยากกินอยากเที่ยวแบบนี้นะฮะเวลาเราประกาศลง Facebook สมัครให้รีบสมัครเลยนะ
ใช่ค่ะ
อ่าจะได้มีโอกาสมาแบบนี้เรามีทั้งผู้โชคดีที่สมัครมาแล้วแล้วก็ยังไม่มาเวลาติดต่อไปอย่าปฏิเสธอย่าปฏิเสธแล้วคุณจะได้มากินแบบนี้วันนี้ต้องขอบคุณแม่ลูกคู่นี้มากๆที่มาร่วมสนุกกับเราขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกติกาครับการมากินแบบนี้โอ้โหเราต้องออกมาถ่ายทำนู่นนี่นั่นถ้าไม่มีสปอนเซอร์นี่ลำบากเลยขอบคุณ World Gas มากๆนะครับที่เอื้อเฟื้อให้เราพาผู้โชคดีทางบ้านได้มาอิ่มอร่อยแบบนี้กันทุกสัปดาห์เลยนะครับเดี๋ยวไปดูกติกากันครับ
ทัวร์ลงพุงกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวเพียงถ่ายรูปคู่กับถัง World Gas ที่ร้านหรือที่บ้านขนาดใดก็ได้แล้วส่งมาที่ inbox แฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวแล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหน World Gas จะเป็นเจ้าภาพพาคุณไปกับรายการตี๋อ้วนชวนหิว สนับสนุนโดยบริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas
วันนี้ครับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับต้องขอบคุณแม่ประหยัดมากเลยนะครับให้ผู้โชคดีแม่ลูกได้มาทานของอร่อยนะครับที่ปากช่องนะครับร้านอิ่มธารน้ำห้าห้าแปดนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากมาวิ่งรถมาจากกรุงเทพมาถึงปากช่องจะเจอ
โลตัสแล้วรอถึงไฟแดงรอสัญญาณไฟเลี้ยวขวา แล้วเบี่ยงซ้ายมาทางนครราชสีมาค่ะ
ครับผมหรือว่า search Google Map ก็ได้นะครับชื่อร้านว่า
ร้านอิ่มธารน้ำห้าห้าแปดค่ะ
ครับผมเปิดกี่โมงครับ
วันธรรมดาเปิด สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มค่ะ ปิดสองทุ่ม วันเสาร์อาทิตย์ สิบโมง ปิดสองทุ่มค่ะ
แวะมาได้เลยนะครับวันนี้เรามีตุ๊กตาน้องเติมสุขจาก World Gas นะครับมอบให้ไว้ใส่ทิชชู่นะครับแล้วก็ยังมีผ้ากันเปื้อนของ World Gas นะครับมอบโดย ดับเบิลยู พี Energy ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas นะครับแก๊สหมดอย่าลืมกดสั่ง World Gas สามารถสั่งได้ที่ร้านแก๊สใกล้บ้านคุณนะครับมอบให้หนึ่งชุดนะครับ
ขอบคุณค่ะ